ไขข้อสงสัยประเทศไหนมีอัตราการเกิดเนื้อร้ายสูงที่สุดในโลกคำตอบคือประเทศเดนมาร์กครับเทียบอัตราการเกิดต่อประชากร หนึ่งแสน คนจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อยเจ็ดสิบ คนต่อปีแม้ระบบสาธารณสุขของเดนมาร์กจะทันสมัยเข้าถึงง่ายและประชาชนมีแนวโน้มตรวจสุขภาพประจำปีอย่างสม่ำเสมอแต่ปัจจัยการเสี่ยงทำให้สถิติสูงกว่าประเทศอื่นนั้นก็คือพฤติกรรมการสูบบุหรี่และวัฒนธรรมการดื่มครับเดนมาร์กเคยมีอัตราการสูบบุหรี่สูงมากโดยเฉพาะในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาแม้ปัจจุบันจะลดน้อยลงไปบ้างแต่เนื้อร้ายก็ยังคงส่งผลสะสมมาโดยตลอดครับบวกกับการใช้ชีวิตแบบชาวยุโรปเหนือพอสภาพอากาศแบบหนาวเย็นทำให้ใช้เวลานอกบ้านน้อยลงขาดวิตามินดีและไม่ค่อยออกกำลังกายแต่ระบบสาธารณสุขของเดนมาร์กก็มีการตรวจคัดกรองที่เข้มข้นแม้ดูเหมือนตัวเลขจะสูงแต่จริงๆแล้วเป็นผลจากการเข้าถึงทางการแพทย์ที่ดีครับและคลิปนี้สนับสนุนโดย G-Herb